สวัสดีครับนี่อยู่ผม champ300 นะครับกับในช่วงทำมาหาแดกนะครับวันนี้ผมภูมิใจเสนอมากเลยสำหรับรถชาวซิ่งที่หลายๆคนเนี่ยโปรดปรานอยากจะครอบครองมันนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Volks Scirocco นะครับคันนี้เป็น Minor Change แล้วแล้วบอกเลยว่าราคาเราดีที่สุดในประเทศแน่นอนนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคุณฟังหูไม่ฝาดและคุณอาจจะได้ยินแล้วรู้สึกว่าคลุมเครือว่าเฮ้ยมันจริงหรือไม่จริงย้ำนะครับราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรี warranty แคมเปญและการการันตีให้คุณเต็มข้อนะครับ โดยรถคันนี้นะครับเป็นรถศูนย์ยนตกิจเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับอาจฟังอาจจะดูเยอะแต่รถแม่งปี สองพันสิบ นะครับรถ เก้า ปี วิ่งปีละ หมื่นสี่พัน แม่งไม่เยอะหรอกอย่าคิดเยอะรถคันนี้มาพร้อมกับสีแดงแท้จากโรงงานซึ่งน้อยมากที่จะเป็นสีแดงนะเพราะว่าคนอื่นแม่งไม่ซื้อกันส่วนใหญ่ไม่ซื้อแต่ขาวดำบอลนะครับแต่สีแดงเนี่ยบอกเลยว่าฉีกลุคความเป็นสปอร์ตของคุณได้เต็มที่เลยนะสำหรับการที่คุณจะขับรถรุ่นนี้นะครับรถรุ่นนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง R-Line ทั้งคันนะครับ R-Line ไม่ใช่ R-Line นะครับ R-Line ตัวแต่งตัวท็อปของมันสีเดิมเนี่ยเป็นสีแดงโรงงานจากโรงงานเลยแล้วก็มีล้อเนี่ย ดับเบิลยู เอ็ม อาร์ แท้ตรงรุ่นของมันนะครับคอสิบแปดพร้อมยางมิชลินสภาพใหม่พร้อมใช้แต่ถ้ามึงซีเรียสมากก็เปลี่ยนใหม่แล้วกันประมาณนี้แต่ยังใช้ได้อยู่นะครับก็มาดูสภาพโดยรอบของรถคันนี้มีโลโก้คำว่า R-Line นะครับแล้วก็สีสันสันต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องไฟหรือ fitment ต่างๆสวยกิฟไม่มีการขยับหรือคดไปมานะครับรถคันนี้ภายในมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวนะครับเป็นสเต็ปของรถ Volks Scirocco แล้วนะครับที่ผมบอกพวงมาลัยเป็นตัวใหม่แล้ว minor change มี multifunction พวงมาลัยเป็นสามก้านรุ่นใหม่แล้วแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลจอ command ครบหมดนะครับเกียร์เป็น ดี เอส จี เปลี่ยนปั้งปั้งปั้งเลยไม่ใช่พังนะครับแต่เป็นการเปลี่ยนที่เหมือนรถสปอร์ตเลย เดี๋ยวมาดูในโซนของเบาะหลังเบาะหลังแทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับเพราะว่าแม่งนั่งยากลำบากแคบแต่ก็ยังนั่งได้สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้นะครับรถคันนี้ช่องประตูต่างๆมีสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบไม่มีการแตะไม่มีการพ่นภายในทั้งสิ้นซึ่งบ่งบอกว่ารถคันนี้เดิมไม่มีการชนไม่มีการตัดต่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูในโซนของด้านหลังกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ใครที่ต้องการหารถที่มีความเป็น unique เป็นความแบบตัวของตัวเองสูงแล้วก็ต้องการขับขี่ที่ดีนะครับแนะนำเลยรถคันนี้นะครับมันตอบโจทย์คุณแน่นอนสำหรับคนที่ชอบขับรถเร็วและรถซิ่งสมรรถนะดีๆนะครับคันนี้เป็น Scirocco ไม่ใช่ R แท้นะเขาสติ๊กเกอร์มาแปะให้เป็น สองจุดศูนย์ ที เอส ไอ นะครับก็แม็กกะไลท์ต่างๆอยู่สวยครบหมดฝาท้องฝาท้ายไม่มีการแกะรอยแม็กกะไลท์ต่างๆไม่มีรอยเลยนะครับแล้วก็รอยอาร์คที่มาจากโรงงานสวยกิฟไม่ต้องติเลยนะครับก็พวก ยางอะโหลยางไหลอยู่ครบเนี่ยซอกด้านในเนี่ยสวยแบบเนียนเหมือนรถใหม่เลยนะครับเราไปดูในด้านข้างหน้ากันเราไม่อยากจะอวยรถคันนี้เลยเราไปดูด้านหน้าดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างสวยไม่สวยนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูในโซนของฝาโปร่งด้านหน้าดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับบอกก่อนว่านี่หลุดเดี๋ยวเราใส่ให้ใหม่ไม่ต้องกลัวแล้วก็ตัวฝาโปร่งเนี่ยมีการแกะแต่ก่อนใส่ฝาคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็ถอดออกไปนะครับเปลี่ยนเป็นฝากระโปรงเดิมกลับมาเหมือนเดิมก็เลยอาจจะมีรอยแกะฝากระโปรงเป็นเรื่องปกติเราบอกก่อนแต่ซอกในไม่มีการแตะหรือตัดต่อใดทั้งสิ้นซึ่งบ่งบอกว่าสวยแน่นอนแล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยก็เป็นเครื่องเทอร์โบ เดิมๆไม่มีการดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ สำหรับใครที่สนใจเนี่ยติดต่อได้เลยนะครับสำหรับ Volks Scirocco ปี สองพันสิบ คันนี้ เป็นสีแดงแท้จากโรงงานเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลแท้รถยนต์กิจ คุณสบายใจได้ว่าไม่ใช่รถ grey market รถยนต์กิจสติ๊กเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบหมด ราคาคุณฟังแบบไม่ผิดเลย และผมเปิดราคาเนี่ยปลิวแน่นอนที่อื่นขายล้านขึ้นหมด ผมขาย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จากไฟแนนซ์ได้ที่ เก้าแสนห้าหมื่น อยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับ รับฟรี warranty หนึ่งปี หนึ่งหมื่นกิโลนะครับ เครื่องเกียร์และจุดขั้วซีลต่างๆ พร้อม slide on ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีเต็มนะครับ แล้วเราจะแถม glass coating แบบเซรามิก สปาภายในสปาห้องเครื่องนะครับ แล้วก็มีเก็บริ้วรอยให้ออกไปเนี่ยเนียนๆ cool ๆนะครับ แล้วเราจะการันตีตัวรถไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างเสี่ยงพลิกคว่ำจมน้ำและตัดต่อนะครับ และผิดกฎหมายทางเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจให้คุณอีก สองแสน บาทนะครับสำหรับใครที่ต้องการโทรด่วนนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 หรือ ไลน์ Official ของโชว์รูมนะครับ at sign สามศูนย์ underscore garagelife มี at ด้านหน้านะครับ ก่อนจากกันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง Channel YouTube นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยคุณจะไม่พลาดคลิปหน้าของเรานะครับ และอย่าลืมแวะเวียนไปในช่วงของอื่นของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะ Vlog สามร้อย Vlog รู้ไว้ไม่โง่ และออกไปเสือกนะครับ แล้วเราจะมีช่วงใหม่นะครับ พาไปแซดกดติดตามด้วยนะครับ หรือถ้าใครดูอยู่แล้วรู้สึกว่าชอบ หรืออยากจะติชมอะไร สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับ หรือถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร hashtag เอฟ ซี สามร้อยเป็นกำลังใจพวกเราด้วย เราแอบอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกคอมเมนต์ที่คุณเม้นต์มาเนี่ย ผมอ่านอยู่เสมอนะครับ เพราะทุกคอมเมนต์ที่คุณพิมพ์มาเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปหน้าต่อไปนะครับสำหรับผมวันนี้ champ300 ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บอกเลยสุดจัดปลัดบอกราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ